เสียงระฆังดังกังวานตอนกลางวันนะกลางวานตอนกลางวันนะกังวานตอนกลางวันใช้นอหนูสะกด คำถัดมานะครับคำว่ากังวาน นะฮะสะกดด้วยลอลิงหรือนอหนูกันแน่นะฮะก็คำว่ากังวานที่แปลว่าก้องกังวานนะก้องอยู่ได้นานนะฮะเช่นเสียงระฆังดังกังวานใช้นอหนูเป็นตัวสะกดวิธีการจำก็ง่ายๆนะครับนักเรียนจำว่าเสียงระฆังดังกังวานตอนกลางวันนะฮะกังวานตอนกลางวันนะกังวานตอนกลางวันใช้นอหนูสะกดส่วนลอลิงสะกดอย่างที่เราจำกันผิดกันเพี้ยนมานะฮะอันนี้แปลว่าขนหางขนสัตว์นะฮะขนหางของสัตว์เช่นพัดวานวิชนีนะฮะพัดวานวิชนีอันนี้เป็นพัดที่ทำจากขนหางออของ สัตว์นะครับแล้วก็คำว่าวานที่เราใช้ในคำว่าจักรวาลเนี่ยนะฮะก็เป็น เอ่อเหมือนกับเราเป็นเศษเสี้ยวของกาแล็กซี่หนึ่งอะไรใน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 จักรวาลเนี่ยนะฮะใน universe นะฮะนี้นะฮะใช้ลอลิงนะฮะส่วนปลาวาฬนะฮะปลาวาฬไม่ใช่ปลานะฮะปลาวาฬไม่ใช่ปลานะฮะก็อันนี้ใช้ลอจุฬาเนาะลองไปทบทวนดูนะครับเผื่อออกข้อสอบอีกรอบหนึ่งจะได้ไม่หลงไม่ผิดนะครับ